สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่ม เจ็ด จะมานำเสนอ หนึ่ง จงเขียน Energy Diagram Electronic Configuration ของโมเลกุล คลอรีน คลอรีนแคตไอออน และคลอรีนแอนไอออน และหาอันดับพันธะ บอกสมบัติความเป็นแม่เหล็กของแต่ละโมเลกุล พร้อมทั้งเปรียบเทียบความยาวพันธะ พลังงานพันธะ และความแข็งแรงของพันธะของแต่ละโมเลกุล
Energy Diagram ของคลอรีน อะตอมคลอไรด์ หนึ่ง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง พี หก อิเล็กตรอน สาม เอส สอง อิเล็กตรอน สาม พี ห้า อิเล็กตรอน อะตอมคลอไรด์ อะตอมคลอไรด์แอนไอออน หนึ่ง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง พี หก อิเล็กตรอน สาม เอส สอง อิเล็กตรอน สาม พี ห้า อิเล็กตรอน โมเลกุลของคลอรีน ดังนี้ค่ะ
Electronic Configuration ของคลอรีน คลอรีน เท่ากับ ซิกมา หนึ่ง เอส กำลังสอง ซิกมาสตาร์ หนึ่ง เอส กำลังสอง ซิกมา สอง เอส กำลังสอง ซิกมาสตาร์ สอง เอส กำลังสอง ซิกมา สอง พี เอ็กซ์ กำลังสอง พาย สอง พี กำลังสี่ พายสตาร์ สอง พี กำลังสี่ ซิกมาสตาร์ สอง พี เอ็กซ์ กำลังสอง ซิกมา สาม เอส กำลังสอง ซิกมาสตาร์ สาม เอส กำลังสอง ซิกมา สาม พี เอ็กซ์ กำลังสอง พาย สาม พี กำลังสี่ พายสตาร์ สาม พี กำลังสี่ การจัดเรียงอิเล็กตรอนคลอรีน เท่ากับ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี ห้า อันดับพันธะ หนึ่ง สมบัติแม่เหล็ก ไดอะแมกเนติก
Energy Diagram ของคลอรีนแคตไอออน อะตอมคลอไรด์ หนึ่ง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง พี หก อิเล็กตรอน สาม เอส สอง อิเล็กตรอน สาม พี ห้า อิเล็กตรอน อะตอมคลอไรด์แอนไอออน หนึ่ง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง พี หก อิเล็กตรอน สาม เอส สอง อิเล็กตรอน สาม พี สี่ อิเล็กตรอน โมเลกุลของคลอรีนแคตไอออนเป็นดังนี้ค่ะ
Electronic configuration of chlorine cation ซิกมา หนึ่ง เอส กำลังสอง ซิกมาสตาร์ หนึ่ง เอส กำลังสอง ซิกมา สอง เอส กำลังสอง ซิกมาสตาร์ สอง เอส กำลังสอง ซิกมา สอง พี เอ็กซ์ กำลังสอง พาย สอง พี กำลังสี่ พายสตาร์ สอง พี กำลังสี่ ซิกมาสตาร์ สอง พี เอ็กซ์ กำลังสอง ซิกมา สาม เอส กำลังสอง ซิกมาสตาร์ สาม เอส กำลังสอง ซิกมา สาม พี เอ็กซ์ กำลังสอง พาย สาม พี กำลังสี่ พายสตาร์ สาม พี กำลังสอง การจัดเรียงอิเล็กตรอนของคลอรีนแคตไอออน หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี สี่ อันดับพันธะเท่ากับ หนึ่งจุดห้า สมบัติแม่เหล็กพาราแมกเนติก
Energy Diagram of Chlorine Anion นะครับ อะตอมคลอไรด์จะบรรจุ หนึ่ง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง พี หก อิเล็กตรอน สาม เอส สอง อิเล็กตรอน และ สาม พี ห้า อิเล็กตรอนนะครับ อะตอมคลอไรด์แอนไอออนนะครับ จะบรรจุ หนึ่ง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง เอส สอง อิเล็กตรอน สอง พี หก อิเล็กตรอน สาม เอส สอง อิเล็กตรอน และ สาม พี อีก หก อิเล็กตรอนนะครับ โมเลกุลคลอรีนแอนไอออนนะครับ จะบรรจุตามนี้เลยครับ Electronic Configuration of Chlorine Anion นะครับ คลอรีนแอนไอออนนะครับ เท่ากับ ซิกมา หนึ่ง เอส ยกกำลังสอง ซิกมา หนึ่ง เอส star ยกกำลังสอง ซิกมา สอง เอส ยกกำลังสอง ซิกมา สอง เอส star ยกกำลังสอง ซิกมา สอง พี เอ็กซ์ ยกกำลังสอง พาย สอง พี ยกกำลังสี่ พาย สอง พี star ยกกำลังสี่ ซิกมา สอง พี เอ็กซ์ star ยกกำลังสอง ซิกมา สาม เอส ยกกำลังสอง ซิกมา สาม เอส star ยกกำลังสอง ซิกมา สาม พี เอ็กซ์ ยกกำลังสอง พาย สาม พี ยกกำลังสี่ พาย สาม พี star ยกกำลังสี่ และซิกมา สาม พี เอ็กซ์ star ยกกำลังหนึ่งนะครับ การจัดเรียงอิเล็กตรอน คลอรีนแอนไอออนนะครับ เท่ากับ หนึ่ง เอส ยกกำลังสอง สอง เอส ยกกำลังสอง สอง พี ยกกำลังหก สาม เอส ยกกำลังสอง และ สาม พี ยกกำลังหกนะครับ อันดับพันธะจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นะครับ สมบัติแม่เหล็กคือพาราแมกเนติก เปรียบเทียบความยาวพันธะนะครับ คลอรีนแคตไอออนจะมากกว่าคลอรีน และจะมากกว่าคลอรีนแอนไอออนนะครับ ความแข็งแรง คลอรีนแอนไอออนจะมากกว่าคลอรีน และคลอรีนจะมากกว่าคลอรีนแคตไอออนนะครับ
สอง จงเขียน Energy Diagram Electronic Configuration ของโมเลกุลคาร์บอนมอนอกไซด์ และหาอันดับพันธะ บอกสมบัติความเป็นแม่เหล็กของแต่ละโมเลกุล จากการจัดเรียง Electron Configuration นะคะ คาร์บอน หก อิเล็กตรอน จะจัดเรียงเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี สอง ส่วนออกซิเจน แปด อิเล็กตรอน จะเป็น หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง และ สอง พี สี่ Energy Diagram ของคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ ที่อะตอมคาร์บอนจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ จะบรรจุที่ หนึ่ง s ออร์บิทัล สอง อิเล็กตรอน สอง s ออร์บิทัล สอง อิเล็กตรอน และ สอง p ออร์บิทัล สอง อิเล็กตรอนค่ะ ส่วนอะตอมของออกซิเจนจะอยู่ฝั่งขวามือ จะบรรจุ หนึ่ง s ออร์บิทัล สอง อิเล็กตรอน สอง s ออร์บิทัล สอง อิเล็กตรอน และ สอง p ออร์บิทัล สี่ อิเล็กตรอนค่ะ โมเลกุลของคาร์บอนมอนอกไซด์นะคะ จะบรรจุที่ซิกมา หนึ่ง s สอง อิเล็กตรอน ซิกมา star หนึ่ง s สอง อิเล็กตรอน ซิกมา สอง s สอง อิเล็กตรอน ซิกมา star สอง s สอง อิเล็กตรอน และพาย เอ็กซ์ วาย สี่ อิเล็กตรอน ซิกมา p อีก สอง อิเล็กตรอนค่ะ Electronic Configuration นะคะ ของโมเลกุลคาร์บอนมอนอกไซด์จะเป็นซิกมา หนึ่ง s ยกกำลังสอง ซิกมา star หนึ่ง s ยกกำลังสอง ซิกมา สอง s ยกกำลังสอง ซิกมา สอง s star ยกกำลังสอง พาย สอง p ยกกำลังสี่ ซิกมา สอง p ยกกำลังสอง Bond Order หรืออันดับพันธะจะเท่ากับ Bonding Molecular Orbital ลบด้วย Anti-Bonding Molecular Orbital ส่วนด้วย สอง จะเท่ากับ สองลบสอง บวก สองลบสอง บวก หกลบศูนย์ หารด้วย สอง ดังนั้น Bonding หรืออันดับพันธะจะเท่ากับ สาม ค่ะ และสมบัติความเป็นแม่เหล็กของคาร์บอนมอนอกไซด์จะเป็นไดอะแมกเนติก
หลักทฤษฎี Hybridization ในการเกิดโมเลกุลเบริลเลียมไดไฮไดรด์กระบวนการการสร้างไฮบริดออร์บิทัลคือการผสมอะตอมิกออร์บิทัลในอะตอมเพื่อสร้างออร์บิทัลชุดใหม่ที่มีรูปร่างและระดับพลังงานเท่ากัน Orbital Hybridization เบริลเลียมไดไฮไดรด์ Step หนึ่ง Electron Promotion สอง s ไปยัง สอง p Ground State จะเป็นดังด้านซ้ายนะคะ ส่วน Excited State จะเป็นดังด้านขวา ซึ่งจะพบว่ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวอยู่ สอง Atomic Orbital ซึ่งจะเกิดได้ สอง พันธะค่ะ Step สอง Orbital Hybridization จะได้เป็น sp Hybrid Orbital ซึ่งจะพบว่ามีอิเล็กตรอนเดี่ยวอยู่ สอง Atomic Orbital ซึ่งจะเกิดได้ สอง พันธะค่ะ จะมีรูปร่างเป็นเส้นตรงหรือ linear นั่นเองค่ะ ค่ะ สมาชิกในกลุ่มของเรามีดังนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ